แกงป่าไก่บ้านมาพร้อมกับสูตรโขลกเครื่องแกงเองหอมๆ ทำสูตรนี้เผ็ดแซ่บร้อนแรงมากปะไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากโขลกเครื่องแกงก่อนนะ Kruabaanbizใช้ผิวมะกรูดครึ่งลูก ข่าสองแว่นเล็กๆ ตะไคร้หนึ่งต้น ขมิ้นชันสองแว่น โขลกส่วนนี้ให้ละเอียดก่อนนะ ตามด้วยโขลกพริกแห้งประมาณ ยี่สิบ เม็ด หอมแดงประมาณ ห้าถึงหก หัว กระเทียมไทยประมาณ เจ็ดถึงแปด กลีบ พริกกะเหรี่ยงประมาณ สิบ เม็ด โขลกให้ได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่กระปิลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ โขลกทุกอย่างรวมให้เป็นเนื้อเดียวกัน นี่เลยค่ะ ก็ได้พริกแกงหอมๆของเราแล้ว ปะ เราไปเริ่มทำแกงป่ากันเลย ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่ Kruabaanbizใช้เป็นเนื้อไก่บ้านนะ น้ำหนักประมาณ สี่ร้อย กรัม ใช้ไฟกลางผัดเข้าไปเรื่อยๆให้เนื้อไก่ตึงจนเปลี่ยนสีดีนะ พอเนื้อไก่ตึงจนเปลี่ยนสีดีได้ที่แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปประมาณสัก เก้าร้อย มิลลิลิตร ปรุงรสด้วยผงปรุงรสประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำปลาประมาณสักสองช้อนโต๊ะ เคี่ยวทิ้งไว้รอให้เนื้อไก่นุ่มจนได้ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที พอเนื้อไก่ของเรานุ่มจนได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องทั้งหมดลงไป ใส่กระชาย มะเขือพวง ข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดฉีก พริกเขียวพริกเหลือง พริกไทยสด ชิมรสชาติตามใจชอบ ถ้าใครชอบเค็มอีก ชอบนัวอีก ชอบหวานอีกก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะ แต่สำหรับของ Kruabaanbizคืออร่อยแซ่บละ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไป รอให้ใบโหระพาสลดแล้วเราก็ปิดไฟ ปะไปตักเสิร์ฟกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงป่าไก่บ้านของ Kruabaanbiz ทำสูตรนี้รับรองเผ็ดแซ่บมีเบิ้ลข้าวแน่นอน ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็แชร์มาดูได้นะ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป บ๊ายบายจ้า